ค่ะก็ในส่วนของ GISTDA เองเรามีความร่วมมือในเรื่องของการใช้ข้อมูลภูมิสารสนเทศ มาใช้ในเรื่องของการบริหารจัดการที่ดินนะคะ หน่วยงานหลักๆที่ร่วมกับเราก็คือสคทช.หรือสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติค่ะซึ่งก็มีภารกิจในเรื่องของการผลักดันและขับเคลื่อนนโยบายในเรื่องของการบริหารจัดการที่ดิน GISTDA ก็มีส่วนในเรื่องของการสนับสนุนข้อมูลและเทคโนโลยีจากภาพถ่ายดาวเทียมมาช่วยในเรื่องของการติดตามตรวจสอบการใช้ที่ดินในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ใช้ข้อมูลไปใช้ในเรื่องของการตรวจสอบติดตามหรือว่าช่วยเหลือในเรื่องของการให้สิทธิในที่ดินกับประชาชนในพื้นที่ต่างๆอย่างถูกต้องเป็นธรรมและโปร่งใสค่ะ โดยทุกท่านสามารถติดตามช่องทางของการทำงานร่วมกันระหว่าง GISTDA และสคทช.ผ่านแพลตฟอร์ม LandX นะคะซึ่งเรามีเครื่องมือในเรื่องของการติดตามการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินการติดตามพื้นที่ปลอดจากการตัดไม้ทำลายป่าบนระบบ EUDR Checker และในส่วนที่เราทำงานร่วมกับสคทช.อย่างมากก็คือตัวระบบที่ชื่อว่า National Land นะคะซึ่งเป็นตัวชุดที่เรารวบรวมข้อมูลการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ที่รัฐอนุญาตตามแนวทางคทช.ซึ่งสคทช.เป็นหน่วยงานหลักในการดูแลพื้นที่เหล่านี้นะคะก็ทุกท่านสามารถติดตามได้บนแพลตฟอร์ม LandX ค่ะ